หาหลังไม่เจอเอาพ่อเจอแล้วครับ ไปครับดู
เกี้ยวแตกกันเหรอ
โอ้โหห่า พูดเล่นเรื่องเฉลี่ย
<laughs>
ที่ไหนมันอยู่ส่วนไหน
ก่อนนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นู่นน่ะบินไปนู่น
นะครับ สวัสดี คืนนี้เรามาตีหลังต่อหัวเสือครับ มันอยู่ในไร่ กระบองเพชร หลังใหญ่ครับ เห็น พี่เขาบอกมาตัดหญ้าเจอครับ ตัดไม่ได้ครับ ต้องมาเอาออกครับ เนี่ยอยู่ร่องไหนพ่อ ครับ หาหลังไม่เจอเอาพ่อเจอแล้วครับ ไปครับดู
ผมแม่งใหญ่ขนาดไหนอะนะ อ้อมมานู่นจากนู่น
โอ้ เอาทั้งโคน กระบองเพชรเลยมั้งเนี่ย นี่ครับ
มันอ้อมโคนอะ
รูออกอยู่ตรงนี้ รูครับ
รูนึงใช่ไหม ที่ตัวมันเกาะ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่
อยู่ใต้กระบองเพชรนี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอมาดูตัวครับ
<laughs> แต่มันอยู่กับดินเนี่ย
ใช่มันอยู่กับดินครับรอดูครับ
นู่นน่ะมันลามมาถึงตรงนู้น
ผู้ร่วมขบวนการ <laughs> เดี๋ยวรออีกสองนายสองนายไปไหนอะ
นี่นะครับ วิธีตีต่อแบบบ้านๆนะครับ
นี่ครับ
แล้ว
ปิดหัวก่อนปิดหัวไฟก่อน
เลยอุ้ยขาเคล็ด
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เกิดอาการเอฟเฟกต์เลยครับ
เอาไฟกล้อง เอาผู้ร่วมขบวนการเราไปไหนล่ะ
สองทางหน่อยเดินมา
<laughs>
อ้าวโห นู่นน่ะเดินมานู่นอีกสองคน
ผู้ร่วมขบวนการครับ
ทำงานไม่ได้ครับ เลยต้องเอาออก
หลังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่
<laughs> กบ เกี่ยวแตกกันเหรอ
โอ้โหห่า พูดเล่นเรื่องเฉลี่ย ไหนมันอยู่ส่วนไหน
ก่อนนี่เนี่ยโคนเนี่ย
นี่ไงเนี่ยมันมองตาแป๋วอยู่เนี่ย
เออรูไปรูหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นรูหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ต้องรู้เหรอ
ฝั่งนู้นมีรูหรือเปล่าไม่รู้
ต้องรู้อ่ะ
แต่ตัวมันเจ้าอยู่นอกตัว
เอามีอยู่ข้างนอกด้วย
อยู่นอกมันก็ยามเดี๋ยวก็บินมา
ทหารยาม
เดี๋ยวก็บินมาไอ้นั่นหมด
พ่ออย่าเพิ่งไปกวนมันเด้อ
ส่งคุกก่อนเหรอ
ฮะ
พี่
ส่งคุกก่อน
กบนี่ครับผู้ร่วมขบวนการมาครบแล้วครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงโคนกระบองเพชร
มึงอย่าเอามือไปแหวกนะครับอีห่า
เฮ้ย
หนีมาฝั่งนี้
เฮ้ยเนี่ยตัว
เนี่ยรูนะเห็นไหม
โอ้เนี่ย
เอามือไปแหวกน่ะ
เฮ้ยพี่กบใจเย็น
ตีตามขบวนการนี่ฮะ
มัน
เออ
อย่าไป
ไม่ใช่ต่อหลุม
มันไม่ใช่ตอนหลวงมันต่อหัวเสือ
ก็ไม่ใช่ไงก็มัน อยู่เตี้ยเห็นไหม
ต่อหัวเสือธรรมดา
อย่าเพิ่งไปแบกมันนะ
โอ้โหเสี้ยนจังเลยคนนี้ นี่ครับถ้าอยู่แถวบ้านเขานี่เขาใช้มือป้าแหวกหลังเลยครับ
หมาข้างนอกเฮ้ยมันยังไม่นอนตัวในบินอยู่เนี่ย
ครับรอดู อย่าโดนโทรศัพท์นะ
กำลังพอดีกินเนี่ย
เติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวจุดไฟประติด
เบียร์หรือว่าล้างต่อ
หลังต่อ
ตกใจ
นี่มันบิซินเหรอ
มันหกไปขนาดนั้นเหรอลุงไหม
ลบ ลบ
เอาละครับ
เอาตบมือเอาอัน
เฮ้ยอย่าเผากล้องนะ
ไปแล้ว
ตบมือเอาอัน เอาแย่เข้ารูนู้นน่ะ
ผู้ร่วมขบวนการ
กวับให้ ถ้าอยากขนาดนี้แล้วมันจะบินออกรูไหนวะ
ที่ตายคือต้นไม้
โอ้ หลังลุงให้ขยับนิดนึงบังกล้องเต็มๆเลย
นี่นะครับชีวิตบ้านๆนะครับ การเผาต่อ
ยินเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไฟครับไฟ
เอา ตกใจ
เอ้ย กบมันพี่กบปิดไฟพี่
ไม่มีอะไรครับไฟโดนเฉยๆครับไม่มีอะไร
ไม่เหลือแล้ว
กระแทกหลังตัวอ่อน
ไม่กระแทก
ผู้ร่วมขบวนการ เรามาให้กำลังใจ
ใจครับ
ปล่อยให้ผ่านเขาอยู่กันสองคนแล้ว หมดยัง
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วล้าง
ไม่มีตัวหรอ
ล้าง
ไม่ล้างมั้งลกขนาดนี้
ไม่มี ไม่มีตัว
ล้าง
ตัวไม่มี
จริงดิ นั่นน่ะไอ้เป็นแพร
นั่นน่ะตัวอยู่นะ
มีด
ไม่มีได้ไงวะ
เป็นแพเลยนะ
รัดมีดมา ทีมงานครับทีมงานเอาขอมีดหน่อยครับทีมงานครับ
หมดยังครับ ตัวหมดยังครับเออนั่นไงบินอยู่นะ
ตัวน่าจะใก
บินอยู่นั่นนะ
ล้หมดแล้วครับ
ไม่เหลือแล้ว
ตัดออกเลยตอนเนี้ย
ตัดออกเลยลุงไผ่
ไปเลย
เดี๋ยวมันก็แตก
ไม่เหลือไม่เหลือ
เออมันแตกใหม่
ไม่มีตัวด้วยครับ น่าจะล้างนะครับ
ไม่มีน้ำ นอนดินเลยเว้ย
ไม่ดับ
ลงข้างล่างเปล่า
เอากล้องมาใกล้ๆดิ
ลงข้างล่างเปล่า นะไป
ฮะ
ลงข้างล่างเปล่า
อะไรลงล่าง
เออมันลงใต้ดินป่ะ
ไม่ลง
อ๋อมันมีรูใต้ดินให้กบไว้
ไม่มีหรอกมันขยายรังไม่ได้แล้ว
โอ้
ดูดิ ไม่มี
มันขยายรังไม่ได้แล้วมันไปไม่ได้แล้วไม่มี
แค่นั้นแหละ
โอ้ยตัวอ่อนร่วงเต็มเลยนะ
มีไหม
นั่นน่ะ
มี
นั่นน่ะตรงหลุมมันแหละนะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อะไรมาตอมแขน
ไม่มีแล้วหมด
นี่ครับรัง
กี่ชั้น
มันขยายไม่ได้
สองสามชั้นเอง
สี่
มันอยู่ติดดินมันขยายไม่ได้มันก็ได้แค่นั้นแหละ
สองสามชั้นเอง
โอ้อยู่ตั้งนานแล้วตั้งแต่พรอยู่
ล่าง ไม่มีเลย
โอ้ยร้อน
หืม
ตัวไม่มี
ไม่มีอะไรตัวอ่อนอ่ะ
ล้างโอ้โห
เนี่ย
นานโคแล้วไม่อยู่ตายเนี่ย
เอาแล้วก็ไม่เอาไฟเผา
ไม่เผาไม่ต้องเผาหรอก
โอ้ เซียน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พอได้ยกไป
ไปครับ
เออผมไปเลยทำทาง
อพยพ
เผาตอนกลางวันไม่เคยเผา
นี่ดูตัวกัน
นี่นะครับ
ไหนมีกี่ตัวเนี่ย
มีกี่ตัวไม่รู้
นี่นะครับวันเผอิญมันมา แบบช้าไปหน่อยนะครับ มัน
แล้วก็วางใกล้จริง
ไม่เหลือเลยครับ
เออ
มีนิดหน่อยครับพอได้
โอ้โหนี่กลับรถเตรียมตัวอะไรล่ะ
ไม่ถึง2 ขีดเลย เอาจริง
อุ้ยนินอันนี้มีอยู่
เขาบอกแล้วไม่ถึง2 ขีด
เออล่วงโอ้ยล่วงเยอะ
โอ้ยล่วงพี่กบเก็บเร็วพี่กบ
พอได้พอได้พอได้เอาใส่ตะกร้าใส่
โอ้โห เก็บอะไรกินเลยนี่
แล้วก็เก็บไงเก็บกิน
ย่ามใส่ย่ามใส่ย่าม
โอ้โหดูครับ
โอ้
กินกันสด
กินกันอย่างนี้เลยครับลวกแล้วลวกแล้ว
นี่นะครับกินได้นะครับดิบๆกินได้นะครับ
เออ
ไอ้
ตัวต่อดิตัวต่อ
เออเนี่ยดิบๆเนี่ย อันนี้เผาแล้วนี่
อันนี้ดิบๆก็กินได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
อันนี้เผาแล้ว เอาพี่กบ
ผมก็ฝากปืนนะ
กินลูกมันอยู่เนี่ย
เอาพี่กบให้กินแล้วพี่เอาเหล็กในมันออกไง
เอานี่
เอาไปตกปลานะ
อร่อย
เอาใส่ถุงยามเฮ้ย
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
มึงหาอะไรอีกอะ
ใส่ถุงยาม ใส่ถุงยาม
นี่เสร็จ
อร่อย
เนี่ยพี่กบ
ถุงยามไปไหน
อร่อย
เนี่ยพี่กบเนี่ยอยู่ตรงมีดเนี่ย
ปักไว้เนี่ย เดี๋ยวก็ไปเผาปักไว้
ตรงมีดเนี่ย
ถุงยามแล้ว
ปัก
ถุงป่าแม่งมาเลยไหม
ส่องอยู่นะ
ปักไว้
นู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง
อยู่หน้าผมเนี่ยตัวนึง
ซุปเปอร์แมน <laughs> อุ้ย
โอกาสหน้าครับโอกาสหน้าน่าจะได้เยอะกว่านี้
นู่นเลย
วันนี้ผิดหวังนิดเดียวครับ
ในศาลพระภูมิที่บ้านมีรังหนึ่ง
นี่ลุงไผ่ครับ น้องลุงพล
น้องเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับลาครับ
คนละพล
อ้าว นั่ง ไงขั้นตอนการแกะตัวครับนี่พี่กบตัวนี้กินไหม
โอ้ไอตรงนี้กินไม่ได้ มันจะมี เหล็กในอยู่
เอาเลยอันนึกว่า
เอาพี่กบก็ดึงเหล็กไหนออกเลยพี่
เอาอีกตัวอีกนิดที่ว่าดิ้นๆอ่อนๆกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวจัดให้
นี่
นี่นะครับ
แกะ
นี่นะครับ
เอออย่างนี้พอลุ้น
กิน กันแบบสดๆ
เอาล่วง โอ้กล้องถ่ายไม่ทันเลย กล้องถ่ายไม่ทันด้วยโอ้
เสียดายมากเลย
ยอด
ล่วง
อร่อย
นี่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้เยอะไหม
อะไรนะเดี๋ยว
นี่ครับ วิธีแกะครับ เปิดหน้ามันไว้ครับ ใช่ไหม
ใช่
อ้าว เปิดหน้าแล้วก็หยิบใส่
เปิดหน้าพอเรามันติดมาเราก็ต้องใส่จานนะมันต้องใส่จาน
อ๋อ
อย่าใส่ปากนะรู้ไหม
ไหนพอ เปิดหน้าแล้วทำไงครับ
เปิดหน้าแล้วเดี๋ยวก็
นี่
เคาะ
ทางนี้นะครับเคาะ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 แล้วมันก็ร่วงลงมาเองนะครับ
อ๋อมันจะร่วงลงมาเองครับ
นั่นมีตัวบินตัว
นี่ครับ ข้างบนเก็บ
เป็นไปแล้ว
แกะตัวต่อครับลอง
ถ้ามันบ่ตายก็ต้านได้ไง
ดูข้างล่าง
จะไปเอาเดี๋ยว
นี่ ข้างล่างมีวงหนึ่งครับ ลาบหมู อันนี้อะไรก้อยหรืออะไรพี่
ก้อยหมู
หมูดิบด้วย
ใช่
นี่ครับ
มันสุกแล้ว
อย่างนั้นดีกว่านะครับ
อ๋อสุกแล้ว
อย่างนั้นดีกว่านะครับไม่ต้องมาเสี่ยงภัยด้วย
ครับเดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับ
ทอดอร่อยหวานนะ
แกะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไป
มันล้างมันก็ได้แค่นี้นะครับ
เอาไปยำกันเองนะคะเพราะยำไม่เป็นค่ะ
ไม่ยำคั่วกินเลย
เอาไปคั่วครับไป
ไฟอยู่ไหน
นี่ครับ
นี่ น้องพี่กบมันสีดำวีโว่
ก้อยเสร็จแล้ว ไงครับรสชาติ
อร่อยครับอร่อย อร่อยนะครับ ไม่ใช่ต่อนะครับไปตีต่อกันมา ยำหมูอร่อยมากเลยครับ
<laughs> ลาบครับก้อยครับก้อยดิบเดี๋ยวรอเมนูต่อครับ
อันนี้ เอานะ
แต่คนละช้อนก็
บ้านๆนะ
นั่งเปล่า
พอแล้ว
ครับชีวิตบ้านๆกินกันแบบนี้นะครับ
จอยนั่งอ๋อ นั่งเปล่า
แต่คนละช้อนก็พอโอ้ย
ไปหา
เอาครับชิมเลยครับ
โหดแล้ว
นี่นะครับ ชีวิตบ้านๆนะครับ
หาเก้าอี้ก่อน
ช้อนไม่ต้อง
ที่ดูต่อยังไม่ได้ล้างเลยขี้ดินเต็ม มันบ้าเป็นไงครับรสชาติ
อร่อยครับ
เฮ้ย
ต่ออร่อยมากครับ
ต่ออร่อยมากครับแต่กินหมูเอง
กินหมูดีกว่า
โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ